กุมารทองสุดยอดความเข้มขลังในสายวิชาของหลวงปู่ใหญ่สมเด็จลุน หลวงปู่ใหญ่สมเด็จลุนเป็นที่รู้จักกันดีของชาวไทย และชาวพี่น้องสปปลาวใต้ ในฝั่งแถบอุบลราชธานีในฝั่งไทย และทางปากเซในฝั่งลาว พระเกจิอาจารย์ในเมืองไทยหลายท่านล้วนแล้วแต่เป็นลูกศิษย์ในสายวิชาของหลวงปู่ใหญ่สมเด็จลุน แม้กระทั่งพระเกจิอาจารย์ไทยที่มีชื่อเสียงในปัจจุบัน หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ท่านถือเป็นลูกศิษย์ในสายวิชาหลวงปู่สมเด็จลุนในฝั่งไทย พระอาจารย์สมเด็จบุญมีกัณหาวงศ์วัดคันแยง เมืองโพนทองแขวงจำปาสัก ผู้ปลุกเสกสร้างกุมารทองรุ่นนี้ ท่านคือศิษย์ผู้สืบสายวิชาโดยตรง จากครูบาอาจารย์ในสายวิชาอาคมของหลวงปู่สมเด็จลุนเช่นกันในฝั่งลาว ในครั้งนี้ท่านได้ปลุกเสกสร้างกุมารทองขึ้นมาหนึ่งรุ่น ชื่อรุ่นว่ากุมารทองรุ่นสร้างบารมีหกหกตามที่ท่านเห็นหน้ากล่องเลยนะครับ กุมารทองรุ่นนี้นะครับมีความเชื่อกันว่าเด่นทางด้านค้าขาย เสี่ยงโชคเรียกทรัพย์เตือนภัย เฝ้าบ้านเฝ้าเรือนเป็นพรายกระซิบ รวมถึงในทางเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย รุ่นนี้นะครับก็เป็นกุมารทองเท้าสะเอวนะครับ ท่านจะสังเกตได้ว่ามีการอุดมวลสารนะครับ นี่ใต้ฐานนะครับเป็นผงพราย และก็มีการรันเลขนะครับ แล้วก็มีการรันโค้ดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ทุกท่านได้ดูนะครับ จะมีหมายเลขทุกองค์ พิเศษสุดๆครับสำหรับ สามสิบ ท่านแรกนะครับ ที่เช่าบูชากุมารทองจากเพจเรานะครับ เราจะมีแถมนี่ครับเหรียญไอ้ไข่นะครับ รุ่นรวยทันใจครับ ปลุกเสกหลายพิธีนะครับ โดยเฉพาะปลุกเสกที่ใหญ่ที่สุดก็คือวัดเขาอ้อจังหวัดพัทลุง สามสิบ ท่านแรกเท่านั้นนะครับ ที่เช่าบูชากุมารทองของอาจารย์สมเด็จบุญมีนะครับ ก็จะได้รับเหรียญไอ้ไข่รุ่นนี้นะครับ สามสิบ ท่านแรกเท่านั้นนะครับ รีบติดต่อเข้ามานะครับ มีจำนวนจำกัดครับ